นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับการ์ตูนที่ผมรักกันวะเนี่ย เมื่อแช็คกี้ยอมขายไตเพื่อจะเอาเงินมาให้ velma แต่กลับพบว่าเธอกับแดฟนี่นั้นเป็นเลสเบี้ยนกันเรียกได้ว่านี่แหละคือหวังตัวพ่อ แถมเฟรดในตอนนี้ยังอยู่ในชะตากรรมที่น่าเป็นห่วง ว่าสรุปแล้วเขาจะต้องติดคุกหรือไม่ เอาละและเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไง เต็มตัวไปรับชมกันได้เลย หลังจากที่เฟรดถูกกล่าวหาเป็นฆาตกร สื่อหลายสำนักให้ความสนใจในข่าวนี้มากๆ แถมในระหว่างที่เขากำลังถูกพาตัวไปขึ้นรถตำรวจ เฟรดก็ดันพลาดท่าไปเหยียบผ้าคลุมของตัวเอง จนทำให้ลูกชิ้นบุรีรัมย์ของเขานั้นเผยตัวตนออกมา และด้วยการที่ตอนนี้มันยังเป็นหน่อไม้เล็กๆ ก็เลยทำให้เขานั้นอับอายไปทั้งประเทศ โดยเรื่องราวหลังจากนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม velma ก็พยายามหาเบาะแสเรื่องราวของแม่เธอไปทีละนิด เชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างไปหาต้นตอของเรื่องราว วันต่อมา velma ก็ได้มานั่งดูข่าวทางทีวี ที่ตอนนี้ทุกช่องก็ได้พากันทำข่าวของเฟรด แถมพ่อของเธอก็ยังไปเป็นทนายให้กับเขาด้วย นั่นก็เลยทำให้ velma รู้สึกน้อยใจนะครับว่าทำไมตอนลูกมึงลำบากไม่เห็นมาช่วยเหลือเลยพ่อก็เลยให้เหตุผลว่าเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะหนูตระกูลจอนเสนอเงินให้มากมายเพื่อจะทำยังไงก็ได้ให้เฟรดหลุดจากคดีในครั้งนี้แถมส่วนตัวพ่อเองก็เชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำจากนั้น velma ก็ได้มาหาแช็คกี้เพื่อให้เขาพาเธอไปสืบคดีเรื่องของแม่หน่อยเผื่อรอบนี้ภาพหลอนจะโผล่มาทำร้ายเธออีกทางแดฟนี่ในระหว่างที่พ่อและแม่กำลังมาส่งเธอที่โรงเรียนแดฟนี่ก็รู้สึกไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่นะครับที่แฟนของเธออย่างเฟรดถูกกล่าวหาเป็นฆาตกรรอบนี้ velma ก็เลยเข้าไปเอาคืนตีหน้าซื่อว่าเสียใจด้วยนะที่เพิ่งจะเสียเพื่อนรักทั้งสองคนไปพร้อมกันแดฟนี่ที่รู้ทันก็เลยบอกให้ velma หยุดแหล่ต่อฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่อีแว่นก่อนหน้านี้ยังด่ากูกะลิกกะลี่อยู่เลยจะมาทำเป็นตีหน้าซื่อคนดีอะไรตอนนี้แต่รอบนี้ velma ก็ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากแดฟนี่ว่าให้ไปช่วยตามหาเอกสารเก่าของแม่เธอแต่แดฟนี่ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้นไปทำไมเป็นเพื่อนกันก็ไม่ใช่จะอะไรกันขนาดนั้นแถมดูทรงตอนนี้เหมือนจะเป็นศัตรูกันมากกว่าอีกด้วยและตอนนั้น velma ก็ได้หยิบสร้อยคอเส้นหนึ่งมาที่เหมือนว่านี่จะเป็นความทรงจำในวัยเด็กของเธอและแดฟนี่ครั้งที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นยังเป็นเพื่อนรักกันตอนแรก velma คิดว่าแดฟนี่นั้นจะยอมช่วยเหลือเธอแล้วแต่ไปๆมาๆกลับคิดเงินตั้ง$500 velma ที่ได้ฟังนี่ก็ถึงกับหัวเสียเลยนะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางบ้านของเฟรดที่ตอนนี้พ่อของ velma ก็ได้มาหาพวกเขาที่บ้านพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคดีว่าจะเอายังไงกันดีเฟรดก็พยายามบอกนะว่าเขาบริสุทธิ์ 100% ผมจะเอาสมองของคนพวกนั้นไปทำอะไรแม่งวันๆคิดแต่เรื่องผู้ชายทำตัวเป็นสกอยใช้ชีวิตล่านไปวันๆโอเคทนายความก็เลยบอกว่าปกติเฟรดจะดูทรงเป็นคนโรคจิต bad boy แต่พวกเรามาสร้างภาพให้เขาเป็นคนปัญญาอ่อนไร้เดียงสากันดีกว่าเพื่อจะลบภาพแย่ๆออกจากสื่อไปได้บ้างแต่เหมือนคุณพ่อของเฟรดนั้นจะไม่เห็นด้วยเขาจะไม่ยอมให้ลูกชายมีภาพแย่ๆอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะอนาคตเขาจะต้องขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลโจรทางฝั่ง velma ตอนนี้ก็ได้มาที่บ้านของแช็คกี้ที่คนนี้ก็จะคือพ่อของเขาที่มีชื่อว่าลาเมาโรเจอร์ดีนะที่แม่งไม่ชื่อว่าลาเมาลามินพอเข้ามาข้างใน velma ก็ถึงกับมองซ้ายมองขวาเพื่อมองหาสิ่งของที่มีค่าว่าอะไรสามารถเอาไปแลกกับ500เหรียญได้บ้างแต่ตอนนั้น velma ก็ต้องเจอกับพ่อและแม่ของแดฟนี่ซึ่งเธอก็ประหลาดใจนะครับว่าพวกชีมาทำอะไรผู้อำนวยการที่มาด้วยก็เลยบอกว่าตอนนี้โรงเรียนของเรามีปัญหาด้านยาเสพติดและพวกเขาคิดว่าแช็คกี้นี่แหละคือตัวการของเรื่องนี้พอดูจากทรงแล้วมันนี่แหละคือเจ้าพ่อแคนดี้แมนซึ่งทางฝั่งแช็คกี้ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดอยู่กับ FC ที่กำลังขายขนมผสมอะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้และตอนนั้น velma ก็เลยเข้ามาขอเงินเขาว่าเดฟนี่มาจะเอาเงินฉันตั้ง500เหรียญเพื่อแลกกับไฟล์ข้อมูลของแม่ velma ก็ได้บอกว่าฉันไม่มีเงินเลยเงินที่เหลือก็เอาไปสมัครแอปสตรีมมิ่งหมดแล้วมันจะพอเป็นไปได้ไหมถ้าฉันจะขอยืมนายนี่ไงล่ะผลของการไม่ใช้บริการของ Panda Store ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นแช็คกี้มันก็ได้เผลอไลฟ์สดไปด้วยและเมื่อดูจากช่องแชทมันก็จะมี Easter egg อะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะครับนั่นก็คือชื่อของตัวละครสแกปปี้ดูและวงเฮดเกิลตอนแรกแช็คกี้ก็ปฏิเสธ velma ไปนะครับเพราะเขาเองก็ไม่มีเงินแต่ในเมื่อจะต้องทำเพื่อผู้หญิงที่รักแล้วก็เรื่องแค่นี้ทำไมนอวิลนั้นจะทำไม่ได้วันต่อมา velma ก็เลยมาคุยกับแดฟนี่ใหม่ว่าเงิน500ดอลลาร์นั้นมันมากเกินไปฉันขอผ่อนวันละ5บาทได้ไหมแดฟนี่ก็เลยตอบกลับไปว่านี่มึงจะบ้าไปแล้วไหลเวนในเมื่อเธอไม่มีก็ไม่เป็นไรงานมาทำงานให้กับฉันโอเคไหมและแดฟนี่ก็ได้กระซิบบอกนะครับว่างานนั้นคืองานอะไรจริงๆแล้วแดฟนี่นั้นเป็นคนขายขนม candy หรือถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายคือขายยานั่นแหละครับ velma ที่ได้ยินก็ถึงกับตกใจว่าทำไมเธอต้องลงทุนทำเรื่องระยำแมวแบบนี้ด้วยแดฟนี่ก็เลยบอกว่าฉันต้องการออกจากความยากจนและการทำสิ่งนี้แหละมันจะทำให้ฉันมีเงินมากพอไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น velma ก็เลยปฏิเสธร่วมงานกับเธอแถมยังขู่ว่าจะนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อและแม่ที่เป็นตำรวจว่าลูกสาวของพวกคุณนี่แหละคือนางตัวดีแดฟนี่ที่เห็นอย่างนั้นก็เลยเข้ามาขู่เธอนะครับว่าระหว่างบอกกับตายแล้วจะเลิกอะไรและในเมื่อไม่สามารถต่อต้านได้ velma ก็เลยต้องเข้าร่วมด้วยอย่างยินยอมทางฝั่งแช็คกี้ตอนนี้ก็ได้มาที่ร้านจำนำเพื่อนำดาบคาตานะที่เขารักนั้นมาขายแต่เถ้าแก่ก็ได้บอกว่ากูให้ได้แค่80เหรียญแล้วมึงจะเอาไหมดาบโง่ๆแบบนี้ที่ตลาดนัดมีขายถมเทไปแต่แช็คกี้ก็ได้บอกว่าไม่ได้แล้วครับผมต้องการเงิน500เหรียญเพื่อจะเอาไปเดทกับสาวสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ขายนะครับและเก็บดาบเล่มนั้นไว้ซึ่งพอเดินออกมาจากร้านแช็คกี้ก็ได้ไปเจอกับใบประกาศจับที่มันก็จะมีเงินรางวัลถึง500ดอลลาร์และตอนนั้นเขาก็เลยคิดแผนอะไรบางอย่างขึ้นมาได้วันนี้แหละคือหนทางหาเงินเอาไปให้สาวทางฝั่ง velma ตอนนี้แดฟนี่ก็ได้มาสอนเธอเริ่มงานแต่ขั้นตอนแรกก็คือการปลอมตัวแต่ส่วนตัว velma เธอก็ไม่ปลอมตัวอะไรทั้งนั้นนะครับเดินลากกระเป๋าไปขายอย่างลอยหน้าลอยตาแต่ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนปากหมาพวกวัยรุ่นทรงเอก็เลยไม่มีใครอยากซื้อกับเธอแดฟนี่ก็เลยเตือน velma ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงแฟ้มข้อมูลของแม่เอาไว้นะรอบนี้ velma ก็เลยเอาจริงเอาจังมากขึ้นแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเธอก็ขายไม่ได้เลยแดฟนี่ที่หมดความอดทนแล้วก็เลยไล่เธอออกทางฝั่งแช็คกี้ตอนนี้ก็ได้มาหาองค์กรใต้ดินเขาได้ตัดสินใจขายไตเพื่อจะเอาเงินมาให้ velma พลังแห่งความรักที่มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินฐานะที่น่าศาลตอนนี้ก็ได้มีกลุ่มคนมารอประท้วงอยู่เต็มไปหมดเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับแบนด้าและคิตตาซึ่งพ่อของ velma ที่เป็นทนายกับเฟสในครั้งนี้เขาก็ถูกตาหน้าไปด้วยนะครับว่าเป็นคนหน้าเงินแต่อามันก็มั่นใจว่าเขาสามารถผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้แถมยังจัดฉากให้เฟสนั้นกลายเป็นคนปัญญาอ่อนและอ่อนโยนเมื่อนักข่าวและผู้คนที่เห็นเฟสในลุคนี้ก็ได้เปลี่ยนใจมารู้สึกเอ็นดูเขาขึ้นมาเลยตัดภาพกลับมาทาง velma ที่ก็ได้ง้อแดฟนี่แต่เหมือนว่าตอนนี้แดฟนี่จะหมดความอดทนจริงๆแล้ว velma เป็นคนที่ไม่สามารถเก็บความคิดตัวเองเอาไว้ได้เลยอารมณ์เหมือนว่าคิดอะไรก็พูดออกมาอย่างนั้นไม่สนใจว่ามันจะส่งผลดีหรือร้ายแดฟนี่ก็ได้สารภาพความจริงกับ velma ถึงเหตุผลว่าทำไมเธอต้องขายยาเพราะเธออยากเอาเงินไปจ้างนักสืบเอกชนเพื่อค้นหาครอบครัวทางสายเลือดของเธอการที่เธอนั้นเป็นเด็กกำพร้ามันเหมือนเป็นปมด้อยฝังใจเธอตลอดมาและมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สักวันเธอจะได้เจอกับพ่อแม่ที่แท้จริงในตอนนั้นตำรวจสายสืบก็ได้โผล่มาและบอกให้ velma นั้นวางของกลางลงซะและรีบออกให้ห่างจากลูกสาวของฉันแบบนี้ที่กลัวว่าจะเกมก็เลยจับมือเพื่อนและวิ่งหนีไป ทางฝั่งแช็คกี้ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นเขียงแล้วนะครับเขาไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยสักนิดที่ไตข้างหนึ่งของเขานั้นกำลังจะหายไปในระหว่างที่แช็คกี้นั้นกำลังเตรียมตัวอยู่ในห้องน้ำข้างนอกก็ได้มีโจรโผล่มาปล้นทุกคนแต่เมื่อแช็คกี้รู้ตัวเขาก็ได้สู้นะครับจนสามารถจัดการกับโจรคนนั้นล้มลงไปได้และในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะฟันซ้ำเข้าไปไอ้โจรมันก็ได้ถือปืนขึ้นมาขู่ว่าแล้วถ้ามึงฟันแล้วกูยิงนะแต่เหมือนว่าแช็คกี้นั้นจะมีพวกเยอะเพราะพวกขี้ยาแถวนั้นก็เป็น FC ของเขาในโลกออนไลน์โชคโคตรดีที่พวกมันมาช่วยรอดตายไปได้และภาพก็ได้ตัดมาทางเดฟนี่และ velma อีกครั้งตอนนี้ทั้งสองคนก็สามารถรอดมาได้เหมือนกันและในระหว่างที่ velma นั้นล้มลงมาทับเดฟนี่สายตาของทั้งสองคนก็ได้จูจีกันจนเกือบจะเผลอใจจูบกันเข้าให้แล้วนี่มันจะเปิดตำนานคู่รักเลสเบี้ยนหรือเปล่าเนี่ยและจากเหตุการณ์วุ่นวายในครั้งนี้ก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นพูดคุยปรับความเข้าใจกันกลับมาร่วมทีมทำงานกันอีกครั้งและพอตกเย็น velma ก็ได้มาส่งขนมให้กับบินพวกเขาก็ได้นัดสถานที่กันที่สวนสาธารณะและพอ velma เดินเข้าไปใกล้ๆก็รู้สึกว่าชายตรงหน้าทำไมมันคุ้นๆจังและตอนนั้นเธอก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าลูกค้านั้นก็คือพ่อของเธอหลังจากกลับมาที่บ้านพ่อก็ได้เปิดฉากถามก่อนเลยนะครับว่าทำไมลูกต้องขายขนมเพื่อหาเงินด้วยและทาง velma ก็ได้ถามกลับไปเหมือนกันว่าทำไมพ่อถึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะช่วยเฟสให้รอดคดีถึงขั้นต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ velma ก็เลยบอกความจริงว่าเหตุผลที่เธอต้องขายขนมเพื่อจะเอาเงินไปแลกเปลี่ยนกับแฟ้มคดีเก่าของแม่พ่อที่ได้ยินก็เข้าใจลูกนะครับก็เลยเสนอว่าจะให้เงินก้อนนั้นเองแต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนเหมือนกันคือลูกต้องมาช่วยพ่อพิสูจน์ว่าเฟสนั้นเป็นคนบริสุทธิ์วันต่อมาก็จะเป็นวันที่ศาลนั้นจะตัดสินอามานก็ได้เบิกตัวพยานอย่าง velma ให้ออกมา velma ก็ได้พูดความคิดเธอออกไปเธอคิดผิดเกี่ยวกับเรื่องของเฟสจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนร้ายตลอดชีวิตของเฟสถูกเลี้ยงดูเอาใจใส่มาเป็นอย่างดีและเขาก็ติ่มเกินไปที่จะทำอย่างนั้นได้ขนาดหั่นสเต็กยังต้องมีคนมาทำให้และคนอย่างเขาฆ่าใครไม่ได้แน่นอนตอนนี้โมเมนตัมก็มาทางเฟสแล้วนะครับว่าเขาจะรอดแต่มันกลับแลกมาด้วยชื่อเสียงที่ถูกป่นปี้ซะเละเฟสที่หมดความอดทนเขาก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมาถือมีดและตะโกนว่าฉันนี่แหละโตแล้วโตมากพอที่จะสามารถเอาสมองเด็กสาวสองคนนั้นได้โดยที่มันก็ไม่คำนึงถึงเลยว่าจะถูกศาลตัดสินให้มีความผิดพ่อของ velma นี่ถึงกับเหวอเลยนะวันนี้มึงทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้โง่เอ้ยและหลังจากที่ velma นั้นกลับมาถึงบ้านแดบนี้ก็ได้มาเคาะประตูหาเธอและก็ได้เอาแฟ้มคดีเก่าของแม่มาให้แดบนี้ก็ได้ถามนะครับว่าเธอไม่มีภาพหลอนตอนไขปริศนาแล้วเหรอ velma ที่ได้ยินก็ซึ้งใจนะครับที่เธอยังจำมันได้พร้อมก็ตอบกลับไปว่าแช็คกี้เป็นคนช่วยฉันเอาไว้และทันทีที่ velma นั้นเปิดแฟ้มเอกสารออกมาก็ได้พบกับข้อมูลสำคัญว่าสถานที่สุดท้ายที่พบสัญญาณโทรศัพท์ของแม่ก็คือบ้านของเฟสนั่นเองและตอนนั้นภาพหลอนของ velma ก็ได้โผล่มาอีกครั้งและรอบนี้มันก็พยายามเข้ามากลืนกินจิตใจของเธอแต่นี้นี่ถึงก็ตกใจแล้วนะว่าเพื่อนกูไปอะไรไงเมื่อกี้บอกว่าภาพหลอนนั้นหายไปแล้วแบบนี้ก็พยายามเขย่าตัว velma นะให้มีสติกลับคืนมาแต่ทั้งตบหน้ากันแล้วเธอก็ไม่ดีขึ้นเลยแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจูมพิษไปเลยแล้วกันอารมณ์หยิ่งๆนี่ก็ฟินดีเหมือนกันนะและเหมือนว่าการจูบครั้งนี้มันก็จะได้ผลดีซะด้วยแต่ถึงแม้ velma จะได้สติกลับคืนมาอีกครั้งแบบนี้ก็ยังไม่หยุดจูบเธอนะครับจะหยุดได้ไงล่ะอารมณ์กำลังมาในระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นกำลังมีความสุขก็มีอยู่หนึ่งคนที่เข้าสู่ความทุกข์แช็กกี้ที่กำลังเตรียมดอกไม้มาสารภาพรักกับ velma ก็ถึงกับยืน stun เมื่อต้องมาเจอกับฉาก love scene และผมก็จะขอตัดจบตอนนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์รัวๆเพื่อคลิปหน้าจะได้มาไวๆสารภาพตรงๆเลยนะครับว่าดูไปผมรู้สึกทรมานจิตใจมากๆเลยที่ต้องมาเห็นการ์ตูนสุดที่รักของตัวเองมาได้ไกลๆถึงขนาดนี้ผมเข้าใจทีมบูซ่านะครับว่าต้องการความแตกต่างแต่เหี้ยมึงดูดิอันนี้มันไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ใช่เลยเว้ยแต่ถึงแม้มันจะระยำใจขนาดไหน ผมก็สัญญานะครับว่าจะทำให้มันจบ ไม่ตัดบททิ้งไปไหนแน่นอน ก็ขอแจ้งอีกครั้งนะครับ ว่าตอนนี้การ์ตูนเรื่อง Velma ไม่มีให้ดูในประเทศไทยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรดูสปอยผมก็อารมณ์เดียวกัน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อ